สวัสดีครับสมิธออโตพาร์ทครับวันนี้ลง TeamViewer ครับ ติดตั้งโปรแกรม Hino ให้ลูกค้าครับ นี่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเข้าเข้าโปรแกรมนะครับ ครับเวอร์ชัน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หมดอายุ ปี สองพันห้าสิบ นะครับ ก็น่าจะเรียบร้อยดีนะครับ สามารถสแกนได้เต็มระบบนะครับของ ระบบเครื่องยนต์นะครับของ Hino นะครับ อันนี้ลูกค้าเอาไปใช้กับ กับหัวแซกติกนะครับ ก็เวลากดสแกนก็กดปุ่มนี้ครับ ตรวจวินิจฉัยนะครับ พอดีไม่ได้ต่อกับรถไว้นะครับ แล้วก็เลือกแหล่งรถนะครับ สแกนได้ทุกระบบนะครับ เจ็ดร้อย หกร้อย ห้าร้อย สามร้อย นะครับ ก็มีระบบให้เลือกนะครับ แล้วก็กดปุ่มสแกนไปนะครับ นอกจากนี้ก็มี Database นะครับ ให้เราเป็นแนวทางในการแก้ไขเนาะ รหัสนั้นรหัสนี้จะ มีไวริ่งนะครับ มีภาพประกอบให้เราแก้ไขนะครับ ก็ ใช้ได้ดีนะครับ เป็นโปรแกรมศูนย์ของ Hino นะครับ ดี เอ็กซ์ ทู นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ